คน
คือจริงจังอ่ะ
นี่นะครับผมมุมนี้สวยมาก นี่ครับผมนะถ้าวิ่งก็ลำบากหน่อยนะทุกคนเพราะว่าคนเยอะนะครับผมบนสะพาน
ถ้ามันไม่หนีบมันไม่ได้ทรงนี้หรอกลูกกระเปียก
นี่ครับผม นี่คือบรรยากาศรวมๆนะทุกคนที่สกายวอล์ก สวนเบญจกิตินะครับผม นี่ครับใครที่มาวิ่งอยู่ด้านบนนะทุกคนก็วิ่งลำบากหน่อยนะทุกคนเพราะว่าคนมาเดินเยอะมาเดินถ่ายรูปเยอะนะครับผมนะ สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเวิร์ดสุภูสุคนนะครับผม ตอนนี้ต้อมก็อยู่ที่สวนเบญจกิตินะครับผมนะอยู่ตรงสกายวอล์กนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ 22 วันเสาร์นะครับผมนะเดือนพฤศจิกายน 2568 นั่นเองทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ต้อมก็จะพาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศอยู่ที่สกายวอล์กกันนะครับผมนะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับผมในช่วงนี้นะครับ เพราะว่ามัน ต้อมอยากเดินไปตรงนู้นมุมนู้นนะครับผมนะเพราะว่าแสงกำลังดีนะครับ
ความจริงอะแสงอย่างเงี้ย เล่นแบบฝรั่งได้ที่มันเป็นแบบรูปอะ
นี่นะครับผมนะบรรยากาศ อยู่ตรงสกายวอล์กนะครับผม เปิดไฟแล้วก็สวยนะทุกคน ในกล้องนี่อาจจะไม่สวยนะ แต่ว่าตัวจริงนี่สวยมากทุกคน นี่นะครับ โอ้โห มุมนี้ทุกคน เยอะมากทุกคน นี่ครับ นั่ง ชมวิวทุกคน นี่แหละครับผมนะ เมืองไทยทุกคน นี่ทุกคน โอ้โห จัด วันเกิดด้วย <laughs> จัดงานวันเกิดด้วยเป็นนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งทุกคน จัดงานวันเกิดในสวนด้วยนะครับ ปิกนิกกันนะครับผม นี่ตรงนี้คนเยอะมาก โอ้ลมก็เริ่มเย็นๆแล้วนะครับ นี่ทุกคน ต่างชาติได้ชอบมากทุกคนนะครับ ชอบมาเดินอยู่ที่สกายวอล์กแห่งนี้นะครับผม นี่มากันเป็นกลุ่มเลยทุกคน เปิดไฟสวยมาก สวนนี้ก็เคยได้รับรางวัลนะทุกคน ได้รับรางวัลในการตกแต่งนะครับ นี่ครับด้านหน้าของเราก็เป็น นักท่องเที่ยวนะครับผมนะชาวญี่ปุ่น2คนนะครับ ก็มาเดินออกกำลังกายนะทุกคน สวนนี้มันก็สามารถเชื่อมกับ สวนลุมพินีได้นะครับผมนะ โดยผ่านสะพานเขียวนะครับผม นี่ทุกคน โอ้โห จุดนี้สวยมากนี่ครับผมผู้คนก็ ต่อคิวกันถ่ายรูปแบบนี้ทุกคน ใครก็อยากได้ภาพสวยๆนะครับ มันจะสวยตรงมุมที่ต้อมจะเดินไปด้านหน้านี่ครับผมนะ โอ้โห แน่นเลยทุกคน แน่นเลยทุกคน ก็วิ่งลำบากหน่อยนะทุกคนถ้าวิ่งอยู่ข้างล่างบนนะครับผม เพราะว่าผู้คนเดินเยอะนะครับ นี่มุมนี้สวยนะครับผมนี่
คือจริงจังอ่ะ
นี่นะครับผมมุมนี้สวยมาก นี่ครับผมนะถ้าวิ่งก็ลำบากหน่อยนะทุกคนเพราะว่าคนเยอะนะครับผมบนสะพาน
ไม่แน่ใจว่า
ถ้ามันไม่หนีบมันไม่ได้ทรงนี้หรอกลูกค้าเปียก
นี่ครับผม นี่คือบรรยากาศรวมๆนะทุกคนที่สกายวอล์กสวนเบญจกิตินะครับผม นี่ครับใครที่มาวิ่งอยู่ด้านบนนะทุกคนก็วิ่งลำบากหน่อยนะทุกคนเพราะว่าคนมาเดินเยอะมาเดินถ่ายรูปเยอะนะครับผมนะ นี่ครับ โอ้โหมุมนี้สวยมาก วันนี้ก็มีงานนะทุกคนอยู่ตรงลานตรงนั้นนะเป็น งานเกี่ยวกับหนังสือนะครับผม ตรงลานนั้นนะครับงานเกี่ยวกับหนังสือ
แต่รอบหน้าจะไปปีนเขาพี่โต
มึงจะไปไหน
เออ ก็ไม่ใช่ปีนเขาแบบไอ้นี่ต่างจังหวัดไม่ใช่มันจะมีพวกไต่ผาใช่มันแถวแถวลาดกระบังมีอยู่ โตอยาก
โอ้โหทุกคนนี่ครับ เป็นสีทองทุกคน สะพานเป็นสีทองทุกคน โอ้ เอาจริงนะทุกคน ตั้งแต่ที่ต้อมมาทำคลิปมานะทุกคนนะ ต้อมก็เคยมาอยู่นะแต่ไม่ได้มาถ่ายตอนกลางคืนแบบนี้นะครับ นี่ครับพอมาถ่ายโอ้ทุกดอก สวยมากทุกคน นี่ต้อมพยายามแบบว่าเดินช้าๆนะครับผมนะ นี่ครับ พยายามเดินช้าๆจะได้เก็บบรรยากาศได้นานๆนะครับผม เห็นไหมทุกคน ตรงลานนั้นคนก็เยอะนะ มีเป็นบูธขายหนังสือนะครับผมนะมานั่งอ่านมานั่ง คุยกันนะครับผม เจ้าต่างชาติก็ เดินข้างๆด้วยนะทุกคนมาชมความสวยงามของสกายวอล์กนะครับ <laughs> ชาวต่างชาตินี่ก็ บางคนก็ไม่เคยมานะทุกคนตอนกลางคืนนะมาแต่ตอนกลางวันนะทุกคน ถ้ามาตอนกลางคืนแล้วมาเห็นความสวยงามแบบนี้น่าจะติดใจแน่นอนนะครับผม นี่ทุกคน
ชุดใหญ่ที่ขายไม่ใช่ไป
นี่ครับ ชาวต่างชาตินี่มาเป็นกลุ่มเลยทุกคน
เราไม่ค่อยได้เดินทาง
โอ้โหยิ่งค่ำยิ่งเยอะทุกคน
วันนี้เหรอ
ยิ่งค่ำยิ่งเยอะนะครับ ต่างชาตินะครับผม
ได้
นี่ทุกคน สวยมาก
มีเมื่อก่อนอะมีตอนนี้ก็
สกายวอล์กตรงนี้เขาก็ จัดไว้แบบว่าเดินแบบ ไม่เบื่อนะทุกคนแบบว่าคดไปคดมานะ นี่ โอ้โห นี่นะครับผม นี่ คือต้อมก็ไม่ได้เดินไปจนสุดนะทุกคน ไม่เดินไปจนสุดนะเพราะว่ามันก็ ไกลอยู่ทุกคนมันก็ไกลยอมรับว่ามันไกลอยู่นะ ครับ ต้อมก็จะเดินกลับแล้วนะครับผม ใครที่อยากจะมาตอนนี้ชั่วโมงแบบนี้นะทุกคนแนะนำเลยมาตอน6 โมงให้มาถึงสวนนะครับผมนะ6 โมงให้มาถึงสวนเพราะว่าเขาเปิดไฟ6 โมงนะครับ ที่จอดรถก็กว้างมากนะครับสำหรับใครที่ ขับรถยนต์มานะทุกคน ที่จอดรถกว้างมาก ใครที่อยากจะนั่งรถไฟมาก็มาลงอยู่ที่ MRT ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ หรือว่า สถานีสุขุมวิทก็ได้นะทุกคนแต่ว่าต้องเดินไกลหน่อยนิดนึงนะครับ นี่ทุกคนต่างชาติมาวิ่ง ออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวต้อมเดินพาเดินไปชมตรง ที่จัดงานนะครับผมนะ เป็นงาน หนังสือหรือเปล่า น่าจะเป็นงานหนังสือนะครับผม หรือว่าเขาทำไม่เสร็จหรือเปล่าทุกคนแต่ก็เห็นผู้คนมานั่งชิลเยอะมากนะ นี่นะครับ น่าจะ งานยังไม่ทันได้เริ่มนะทุกคน งานยังไม่ทันได้เริ่มนะ แต่ ก็มีบูธต่างๆอยู่นะครับผมนะมา นี่ทุกคน โอ้โห ทุกคนนอนชิลกันเลยนะครับ งานน่าจะยังไม่ทันได้เริ่มนะทุกคน แต่ว่าผู้คนมานั่ง ชิลนอนชิลกันเยอะมากนะครับ งานน่าจะเริ่มพรุ่งนี้หรือเปล่าทุกคน นี่ทุกคนนะครับ นี่ครับผมนะนี่คือบรรยากาศอยู่ที่ ลานที่จะจัดงานนะครับผม นี่ครับ โอ้โหเยอะมากทุกคน นี่ครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเดิน กลับนะครับผมนะเดินกลับไป ขึ้นสกายวอล์กอีกนะครับผม ไปทุกคนเดี๋ยวต้อมพาเดินกลับนะครับ งานน่าจะเริ่มพรุ่งนี้นะทุกคน เห็นเขาเตรียมของไว้นะครับ ในกทมช่วงนี้นะครับผมนะ ก็ประดับไฟนะทุกคนตาม ท้องถนนตามห้าง ใหญ่ๆนะทุกคนมีต้นคริสต์มาสนะครับผมนะก็เยอะนะครับ
พี่ชายได้ยินเสียงไหม
นี่ทุกคน ยิ่งค่ำก็ยิ่งเยอะนะครับผมนะนักท่องเที่ยว นี่ทุกคน โอ้ตรงนี้เดินขึ้นเนิน โอ้โหตรงนี้เป็นเนินทุกคน <laughs> ตรงนี้เป็นเนินทุกคน เมื่อวานนี้หนาวนะทุกคนวันนี้นะแต่ว่าวันนี้นี่ ไม่หนาวนะทุกคน วันนี้ไม่หนาวนะ เมื่อวานนี้โอ้โหหนาวจริงๆวันนี้เนี่ย มีลมพัดแรงมาก แต่วันนี้ก็ดูอุ่นๆอยู่นะครับ นี่ทุกคนยิ่งค่ำยิ่งเยอะ ใครที่อยากจะมาเดินทุกคนก็ มาได้ง่ายๆนะทุกคนนะ ใครที่นั่งรถเมล์รถไฟเป็นนี้ยิ่งง่ายทุกคน นั่งรถเมล์ก็ มา ตรงเส้นพระรามที่4ก็ได้นะทุกคน มันก็จะผ่านหน้าสวนนะครับ แล้วก็นั่งรถไฟฟ้าก็ได้ทุกคนทั้ง BTS ทั้ง MRT ได้หมดนะครับ ก็ต้องศึกษาก่อนนะทุกคน ศึกษาเส้นทางผ่าน แอปต่างๆหรือว่าเสิร์ชหาก็ได้ทุกคนว่าการเดินทางมาสวน เบญจกิตินี่ต้องเดินทางมาทางไหนนะครับผมนะ ก็จะง่ายกว่าทุกวันนี้มันทันสมัยหมดแล้วนะครับผม <laughs> ต่างชาติทุกคน <laughs> เห็นความสวยงาม ของท้องฟ้าเมืองไทย
เดี๋ยวเราจะ
โอ้โห ทุกคน <laughs> แสงเริ่มหมดแล้วนะครับผมนะ มือถือของเราแสงเริ่มหมดแล้วนะครับ
ไม่ใกล้กันเหรอ ไม่เห็นเบาเลยเหรอ ไม่ไหวหรอ
นี่นะคน ความสวยงามของสกายวอล์ก สวนเบญจกิติ โอ้ ตรงนี้ยังไม่กลับเลยครับ <laughs> ต้อมเดินมารอบสองแล้วยังไม่กลับเลยทุกคนเห็นไหม ชาวต่างชาติทุกคนมาไต้เทียนแล้วก็นั่งคุยกันนะครับ <laughs> โอ้ มันชิลมากทุกคนเห็นไหม จับกลุ่มคุยกันทุกคน มันชิลมากนะครับผมนะ นี่ทุกคน วันเกิดหรือเปล่า นี่ครับ กินเค้ก <laughs> นั่งกินเค้กกันทุกคน นี่ไหม ชาวต่างชาตินะครับผมนะ มาปิกนิกกันนะครับ ชิลๆ นะทุกคน แต่ก็ต้องรักษาระเบียบและความสะอาดของสวนไว้นะครับผมนะ มันจะทำให้ไม่มีปัญหานะครับผม เมื่อก่อนนี่ก็เห็นขยะอยู่ตรงสกายวอล์กก็เยอะนะ มาถ่ายแต่ละที่นะครับผมนะ แต่ทุกวันนี้มันก็ค่อยๆ เลือนลางหายไปแล้วนะครับผม ขยะอยู่ข้างบนนะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาเข้มงวดตักเตือน บางทีคนไทยเองก็เขาก็มีจิตสำนึกอยู่แล้วนะครับผมนะ แต่ชาวต่างชาตินี่ไม่รู้นะครับ สำหรับคนไทยนี่เขารู้อยู่แล้วนะครับ นี่ยิ่งค่ำก็ยิ่งมาเยอะนะครับ อ้าว นี่ทุกคน ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมก็พาทุกคนมาเดินอยู่ที่สกายวอล์กนะครับผมนะ มาเดินชมความสวยงามของสกายวอล์กตอนเปิดไฟกันนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ต้อมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันพี่น้อง